บักพริกซุมนี้กำลังขึ้น แต่ก่อน แต่ก่อนหน้านี้มันพอเป็นชุดหนึ่งแล้วมันก็หายไปเลย เป็นบักพริกไอ้ บักพริกกะเหรี่ยง มันกำลังขึ้นงาม สามต้น สี่ สี่ต้น อันนี้ อันนี้ต้นนี้ มันเพิ่ง คืนชีพขึ้นมา มันเป็นไอ้ ต้นเก่ามัน สิเป็นต้นเก่ามันตัวนี้ มันเพิ่งพื้นคืนชีพขึ้นมา เป็นไอ้บักพริกปีบ้านเราธรรมดานี่แหละ แต่ว่าก็ยังได้กินหน่วยไปเรื่อยๆอยู่ กิน <laughs> กินเรื่อยๆ ถึงมันหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าก็ได้กินเรื่อยๆแหม เป็นชุด ชุด ชุดที่แล้ว เอิ้นว่าพริกกะเหรี่ยง ตอนนี้มันกำลังเป็นหมากขึ้นมาอีก มันไอ้ มันแมงวันทองมันมากินมัน มันสิมาวางไข่ใส่เลย ไข่ ไข่แมงวันทอง วาง วางใส่หน่วยบักพริกเราเลยแหม เต็มเลย พอมันบ่ทันได้สุกแต่ว่ามันก็สิหล่นก่อน อันนี้สิเป็นซะ เป็นสะระแหน่ แต่ก่อนลุงแผนเอาไว้หลัง หลังบ้านมัน มันบ่ถูกแดด พอเอามาไว้หน้าบ้าน มันถูกแดดมันก็เลยเริ่มมี คืนชีพขึ้นมา แต่ก่อนมันสิเป็นไอ้ เป็นเชื้อรา เป็น เป็นใบแห้ง แล้วก็ แล้ว แล้วก็ตายไปเลย อันนี้ลุง ลุงแผนเอามา เอามาไว้หน้าบ้าน มันก็เลยเปลี่ยนเลย แสดงว่า มันสิมักแดดอยู่ ที่แรกลุงแผนบ่รู้ว่ามันมักแดด ก็เลยเอาไปไว้ในกลางแดดแหน่ มีแดด มันมีแดดเป็นช่วงๆแหม อันนี้เป็นไอ้ ต้นบักฟัก ต้นฟักลุงแผนสิเอามันขึ้นเทิงเทิงนี้ กะว่าให้ ให้มันเป็นหมากอยู่เทิงเลย เป็น เป็นเครือคลุมนี่เลย เป็นบักฟัก นี่เป็นผักอีตู่ ปลูก ปลูกใส่กระถาง เป็นบักหุ่ง บักหุ่งลุงแผนลองปลูกใส่กระถางลองเบิ่ง กระถางใหญ่ดอกว่ามัน ว่ามันสิได้กินหมากบ่ มันสิ ดูแลรักษาง่ายดอก เพราะว่า ถ้าเกิดเอาใส่ดินนี่มัน พอหน้าแล้งมา มันสิตายเพราะว่า ฝนบ่ตกใส่ ถึงเราหดก็อย่า หดก็บ่เป็นหมาก ลุงแผนก็เลยลองปลูกใส่กระถางลองเบิ่ง ที่นี่ลุงแผนสิเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าเราบ่ต้องไปซื้อเขา เป็นเมล็ดพันธุ์ ซื้อเขาก็ถุงละสิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทพุ่นเดะ อันนี้เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ เราก็บ่ก็บ่ต้องไปซื้อเขาเพื่อประหยัดการใช้จ่ายในการเฮ็ดเก เฮ็ดเกษตรทุนศูนย์บาท นี่เป็นไอ้ดาวเรืองเอาไว้ถ้าบูชาพระ โอ้ประหยัดได้หลายอยู่เดะพี่น้องเดือนหนึ่งก็ลุงแผนก็ประหยัดได้หลายเติบอยู่เดะเป็นนี่เป็นร้อยอยู่เดะ เราปลูกไว้เราบ่ต้องไปซื้อเขา มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆพี่น้องก็ปลูกไว้เลยครับ เป็นดาวเรือง ปลูกไว้ปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน เราก็บ่ต้องไปซื้อเขา เดือนหนึ่งลุงแผนก็ประหยัด <laughs> เป็นร้อยร้อยกว่าบาทสองร้อยอยู่เดะ ต้นบักหุ่งพวกนี้ลุงแผนบ่รู้ว่ามันสิได้กินหมากอยู่ เพราะว่าตกถ้าตกหน้าแล้งมามันดินมันสิแห้ง เรารดน้ำจั่งใดมันก็ มันมันมันก็บ่ มีความชื้นมันสิไหลผ่านดินไปเลย มันเป็นดินมันเป็นดินทราย ลุงแผนก็เลยลองหาวิธีเอา เอ่อ เอาหญ้าเอานั่น มาคลุมไว้เอาใบไว้เอาใบไม้เอาเอามาคลุมไว้ ส่วนหนึ่งลุงแผนปลูกใส่ถุง ถุงพลาสติก เป็นถุงพลาสติกใหญ่ โอ้ มันดอก มันเป็นดอกใหญ่รุ่นรุ่นนี้เป็นดอกใหญ่ลุงแผนสิเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปอยู่ ข้างๆนี่ก็เป็น ดาวเรืองคือกัน ดาวเรืองดอกใหญ่ ลุงแผนปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นต้น บักแข้ง ได้กินหมากอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ ไปซื้ออยู่ตลาดก็ โลโลละหลายบาทอยู่เดะนี่ เราลุงแผนก็ประหยัดได้หลายได้ได้หลายบาทอยู่ต่อต่อเดือน ซื้อแต่เฉพาะส่วนที่เราซื้อได้ พี่น้องมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไปเลยเด้อครับ อันนี้เป็นต้น ไอ้ ดอกพุดนี่ก็เอาลุงแผนเอาไว้บูชาพระคือกัน นี่ดอกพุดมันเป็นพุ่มใหญ่เลยแม่นบ่ ดอกใหญ่พร้อม และหลายๆคลิปก็ลุงแผนก็ ถ่ายถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ดอกพุดอยู่หั่น <laughs> พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้ออย่าลืมลุงแผนก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ